สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ อยู่กับผมครับหมูน้อยร้อยท่อนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ มัวแต่วุ่นๆ นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกันเด้อ FC ทุกคน <laughs> ครับผมก็จะมารีวิวให้ชมกันนะครับว่า คืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็มาดูคันนี้ก่อนเลยนะครับ คันนี้ก็จะเป็นงานแก้เสานะครับ ขึ้นเสาใหม่นะครับ ตามที่เคยลงคลิปไปแล้วนะครับ นี่ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ แต่คันนี้น้ำมันมันจะชอบรั่ว ผมจะเติมนะครับ เพราะว่ามันเป็นพวกโอริงพวกซีลอะนะครับ ก็เกี่ยวไปซ่อมไปครับผม <laughs> ว่าจะเปลี่ยนลูกดาวใหม่เป็นหกดาวซะหน่อยครับ ปีนี้ทำไปเยอะเลยครับ แล้วไม่มีใครช่วยด้วยครับ <coughs> ปีนี้ไม่มีลูกน้องเลยครับ ปีนี้ไปแต่ญาติญาติพี่น้องแล้วกัน คันนี้ก็จะมีระบบปั๊มลมนะครับ เอาไว้บีบแตรแล้วก็เป่าฝุ่นนิดหน่อยนะครับ แต่จะเป็นถังลมเป็นปั๊มไฟฟ้าอยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ยังประกอบยังไม่เสร็จเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ เหลือเดินสายไฟแล้วก็เก็บตัวถังลมนะครับ คันนี้เข้าปีที่ 7 ครับผม รถปี 56 คันนี้นะครับ คันนี้รถปี 56 นะครับ ว่าจะตัดปากสักหน่อยครับ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน เดี๋ยวดูงบประมาณเจ๊ใหญ่ก่อนนะครับ <laughs> ว่าจะมีงบให้ซื้อแผ่นเลสหรือเปล่านะ ผมจะไปซื้อแผ่นเลส 2 มิลมาทำปากใหม่ เดี๋ยวรอดูก่อนครับ คันนี้ก็จะนี่ครับ คอสปริงครับ เปิดคอแล้ว กว้างนิดหน่อยนะครับ นิ้วตู้ก็สั้นหมดแล้วครับ นิ้วตู้มันสั้นหมดแล้วนะครับ ดูมันแหลมจน ดูครับ ยังไม่ได้โมดิฟายใหม่เลย ก็มัววุ่นๆ อยู่กับอีกคันนึงครับ เพราะว่าทำไม่จบครับ เดี๋ยวพามาดูอีกคันครับผม คันนี้ก็เหลือเดินระบบไฟนะครับ ที่ผมตัดสายออกนะครับ ตอนถอดตู้นะ ตอนถอดตู้ถอดคอนะครับ ก็จะมีตัดพวกไฟส่องสว่างเนี่ยครับ คันนี้ก็เหลือไม่เยอะครับ ถ้ามีเวลาก็ตัดปากแล้วก็ทำราวนวดใหม่นะครับ รอชม ถ้าไม่ทันจริงๆ ยังไงก็ <laughs> ตามสภาพไปก่อนครับปีนี้นะครับ เพราะว่ารื้อมาซะเยอะแล้ว ทีนี้มันไม่มีเวลาทำตัวอื่นเลยนะครับ มัวแต่วุ่นๆ อยู่กับเนี่ยครับ เสาตู้ครับ ใช้เป็นเหล็กรางนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเหล็กราง แล้วก็เป็นเหล็กสี่หุนประกบ เหล็กหนานะครับ สี่หุนประกบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ นี่ครับ ผมจะใช้เป็นเหล็กรางขนาดนี้ครับ น่าจะ 4 นิ้วนะตัวนี้นะครับ เหล็กรางแล้วก็เป็นเหล็กสี่หุน โอ้ หนานะครับ ประมาณนี้แหละ ความหนาได้อยู่ ประกบเข้าไปตรงนี้ครับ แล้วก็ทำน็อตจับนะ เดี๋ยวมาดูคันนี้ครับ งานแก้เสาเหมือนกัน มาดูคันนี้ครับผม งานแก้เสาเหมือนกันครับ เป็นธรรมดาของรถที่ขยายปากนะครับ ก็จะหักแบบนี้แหละนะ เราก็ต้องใช้ความระมัดระวังเวลาขึ้นคันนานะครับ เวลาลงก็อย่าให้มันกระแทกนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ขุดคันนาเรียบๆ เลยนะครับ จะดีมาก แล้วก็หนักนะครับ น้ำหนักเพิ่มขึ้น เราก็ต้อง อย่างคันนี้นะครับ คันนี้คือก่อนจะขยายปากปกติเนาะ ถ้าปกติเขาจะปูแผ่นเลสทับไปเลยนะครับ คือทับแผ่นเก่า แต่ว่าคันนี้ผมเลาะแผ่นเก่า เลาะเหล็กแผ่นเก่าออกนะครับ แล้วค่อยปูเหล็ก ถุย ปูเลสไปทีหลัง ก็จะมีปะนิดหน่อยครับ มันสึก คันนี้นะครับก็ประกอบเข้าไปแล้วนะครับ เวลาหมุนนะครับ ปากตัวนี้จะดึงกระพืออย่างนี้เลยนะครับ ก็น่าจะเป็นที่ลูกเกลียวนะครับ ผมก็เอาไปให้เขาแก้แล้วนะครับ แต่เขาไม่ได้แก้ให้นะครับ ทางเจ้าของค่ายนะครับ ก็เลยต้องเอามาทำกันเองนะครับ เดี๋ยวมารอดูครับว่าแก้เองแล้วมันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูลูกเกลียวที่แก้แล้วนะครับ นี่ครับ อยู่นี่ครับผม ฝั่งนี้เอาไปให้เขาแก้มาแล้วรอบหนึ่งนะครับ เขาก็เลยลองแผ่นนี้เป็นตัวหนาไปเลยนะครับ เป็นสองแผ่นนะครับ สังเกตดูนะครับ จะหนาประมาณ 6 มิลนะครับ ตัวนี้ ส่วนฝั่งนี้ครับ นี่ที่มีปัญหาเลยฝั่งนี้นะ อาจจะแก้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่ามันตรงนี้มันเละแล้วนะครับ ก็ใส่หน้าแป้นเข้าไปใหม่นะครับ ตัดเพลาออกนะครับ ให้มันสั้นนะครับ ไม่ให้มันสะบัดเยอะ เพราะว่ายิ่งยาวยิ่งแกว่งนะครับ ถ้าไม่ได้ศูนย์นี่แกว่งเลยครับ ถ้ามันยาว ตัวนี้ก็เลยย่นลงมาตัดเพลานะครับ นี่ไปให้โรงกลึงเขาตัดมานะครับ แล้วก็กลึง ข้างในจะเป็น เห็นไหมเนาะ เดี๋ยวผมเปิดแฟลชให้ดูนะครับ จะเป็นลูกปืนนะครับ ประกับเพลาจับน็อตนะครับ ตัวนี้ก็เจาะมาจากโรงกลึงนะครับ หน้าแป้นนี้ เอาหน้าแป้นอีกอันนึงมีรู อีกอันนึงไม่มีรูก็เอามาประกบกันครับ ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ มันใช้พลาสมาตัดแล้วพลาสมามันสะดุดสะดุด ก็เลยมาเจียแต่งครับ แต่ตรงนี้มันไม่ใช่ปัญหาครับ นี่มันอยู่ตรงนี้ครับ รูว่ามันได้ศูนย์หรือเปล่านะครับ ตัวนี้แค่ไม่ให้มันโดนตรงนี้ครับ นี่ ไม่ให้มันโดนตรงนี้ ก็ถือว่าผ่าน ปกติตอนที่เอามาใส่นะ ตอนที่เอาไปแก้มานะครับ ใส่ไปปุ๊บนะครับ ต้องงัดเพลานะครับ ต้องงัดเพลาเข้าหารูนะครับ งัดอย่างนี้เลยอะ ดึงอย่างนี้เลยครับ เพราะว่ามันงัดกับลูกปืนด้านใน เหมือนมันเอียงนะครับ ข้างใน แต่ตรงนี้นี่ครับ รูตรงนะครับ นี่ รูตรง ถ้าไม่หายอีกก็น่าจะเป็นกับเพลาแล้วล่ะครับ เพราะว่าเอาไปเข้าโรงกลึงดูอะ ตรงนี้มันคดนิดหน่อยนะครับ ก็เอาไปดัดแล้วแหละนะครับ ให้โรงกลึงเขาดัดแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้ทรงเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวลองใส่ เอาไปใส่แล้วก็ลองหมุนดูครับ <coughs> เพราะว่าเนี่ยถ้ามันคดช่วงนี้ครับ เพราะว่าลูกปืนมันจะอยู่ตรงนี้ยึดกับปากนะครับ ถ้ามันคดช่วงนี้ก็คือมันหมุนไม่เสมอเนาะ แล้วทีนี้เราจับยึดลูกปืนตรงนี้แข็งแรงนะครับ มันก็จะโยก ปากมันก็จะโยกทั้งปากเลยนะครับ หลายๆ อย่างครับ บางทีตัวนี้ไม่ได้ศูนย์ ข้างใน แผ่นตัวในบิดเบี้ยวนะครับ ก็ส่งผลได้ครับ เพลานะครับ หลายอย่างครับผม ตัวนี้ก็แก้ไปแล้ว อันนี้มันจะเละหน่อยนะครับ เพราะว่าเจียออกหลายทีก็เลยต้องปะนะครับ แบบนี้ ทำใช้ครับ ไม่ได้ทำขาย ก็อาจจะเละนิดหน่อยนะครับ แก้ตามสภาพ เดี๋ยวจะเอามาใส่แล้วก็จะลองดูนะ วันนี้นะพี่น้องนะ ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ อย่าเพิ่งลืมกันนะครับผม ไม่ค่อยได้ลงคลิปครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ